สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.1 มาพบกันในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 พัฒนาการของอาณาจักรสุโขทัย ในคลิปที่ 3 ค่ะ การที่อาณาจักรสุโขทัยมีความเจริญรุ่งเรือง และสามารถดำรงอยู่ได้ยาวนานถึง 200 ปีเศษนั้น สาเหตุสำคัญประการหนึ่งก็สืบเนื่องมาจากการที่มีระบบการเมืองการปกครองที่เหมาะสมกับสถานการณ์ในขณะนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการมีสถาบันพระมหากษัตริย์ เป็นหลักสำคัญในการปกครองราชอาณาจักร โดยพัฒนาการทางด้านการเมืองการปกครองของอาณาจักรสุโขทัย มีความเป็นมาโดยลำดับดังนี้ค่ะ 1 คือลักษณะความสัมพันธ์ระหว่างพระมหากษัตริย์กับราษฎรนั้น การปกครองของอาณาจักรสุโขทัยในยุคเริ่มแรก เป็นการปกครองแบบพ่อปกครองลูก เช่น จากการที่พ่อขุนรามคำแหงมหาราช โปรดให้แขวนกระดิ่งไว้ที่ประตูวัง เพื่อให้ราษฎรที่มีเรื่องเดือดร้อนไปสั่นกระดิ่งร้องทุกข์ได้ แล้วพระองค์จะเสด็จมาตัดสินคดีด้วยพระองค์เอง ต่อมาในสมัย พระมหาธรรมราชาที่ 1 พระมหากษัตริย์ทรงเป็นธรรมราชา และมีความเชื่อว่าพระมหากษัตริย์ทรงเป็นสมมติเทพด้วยเช่นกัน ทรงย้ำให้เห็นถึงพระมหากษัตริย์ทรงปฏิบัติตามหลักพระพุทธศาสนาที่เรียกว่าทศพิธราชธรรมหรือธรรม10ประการ เพื่อราษฎรจะได้มีความร่มเย็นเป็นสุขค่ะ ค่ะสำหรับอาณาเขตการปกครองของอาณาจักรสุโขทัยในสมัยพ่อขุนศรีอินทราทิตย์นั้น ครอบคลุมบริเวณเมืองต่างๆไม่มากนัก มีเมืองสุโขทัย เมืองเฉลียง เมืองแพร่ ทางใต้ลงมาถึงเมืองพระบางเป็นต้นค่ะ ต่อมาในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช อาณาจักรสุโขทัยได้มีการขยายอาณาเขตกว้างขวางขึ้นดังนี้ค่ะ โดยทิศเหนือนะคะได้เมืองแพร่ น่าน เมืองคลัว เลยฝั่งโขงไปถึงเมืองชวาหรือหลวงพระบางนะคะ ทิศตะวันออกได้เมืองสะหลวง สองแคว ลุมบะจาย สะคาถึงข้ามฝั่งแม่น้ำโขงถึงเวียงจันทน์และเวียงคำค่ะ ทิศตะวันตกนั้นได้เมืองฉอด เมืองหงสาวดีจนสุดฝั่งทะเล และทิศใต้นั้นได้เมืองคนที พระบาง แพร่ สุพรรณภูมิ ราชบุรี เพชรบุรี นครศรีธรรมราช จนสุดฝั่งทะเลค่ะ ค่ะ ในสมัยพระมหาธรรมราชาที่ 1 พระองค์ได้ทรงรวบรวมอาณาจักรขึ้นใหม่ ครอบคลุมเมืองระหว่างลำน้ำปิง ลำน้ำน่าน และลำน้ำป่าสัก โดยแยกตามทิศต่างๆได้ดังนี้ค่ะ 1 ทิศตะวันออกคือ ได้เมืองสระหลวงสองแควพิษณุโลกนะคะ 2 คือทิศตะวันออกเฉียงใต้ได้เมืองปากยมพิจิตรค่ะ 3 ทิศใต้ได้เมืองคนทีกำแพงเพชรและเมืองพระบางนครสวรรค์นะคะ 4 ทิศตะวันตก อาณาจักรจะจดเมืองตากค่ะ 5 ทิศเหนือได้เมืองสระหลวงสองแควพิษณุโลก ลุมบาจายหล่มเก่า สะคาถึงข้ามฝั่งแม่น้ำโขงถึงเวียงจันทน์และเวียงคำค่ะ 6 ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ได้เมืองสะคาหรือเมืองสะค้า และเมืองลุมบาจาย เมืองหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ และ 7 คือทิศตะวันตกเฉียงใต้ ได้เมืองชากังราว เมืองสุพรรณภาว เมือง นครพระชุม และเมืองบางพานกำแพงเพชรค่ะ ในสมัยสุโขทัยนั้น มีรูปแบบการปกครองเป็นลักษณะการกระจายอำนาจจากราชธานีไปยังหัวเมืองต่างๆ เมืองต่างๆที่ขึ้นอยู่กับสุโขทัยตามที่ปรากฏในศิลาจารึก เป็นกลุ่มเมืองชั้นใน ชั้นกลาง ชั้นนอก ตามระยะทางใกล้ไกลตามลำดับนะคะ โดยหัวเมืองใหญ่ที่สำคัญปกครองเมืองเล็กๆมี 4 เมืองคือ กรุงสุโขทัยหรือราชธานีนะคะ 2 คือศรีสัชนาลัย 3 กำแพงเพชร และ 4 คือสองแควหรือพิษณุโลกค่ะ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงพระมหากษัตริย์ พระองค์ใหม่ในเมืองราชธานี เมืองขึ้นต่างๆที่อยู่ห่างไกลอาจตั้งตัวเป็นอิสระได้ เช่น เมื่อสิ้นสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เมืองเล็กๆอย่างเชียงทองและพระบาง ต่างพากันตั้งตัวเป็นอิสระเป็นต้นค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะสำหรับพัฒนาการทางด้านการเมืองการปกครองสมัยสุโขทัย ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ